สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันกับรายการลุงน้ำตาลพาเที่ยวอีกแล้วนะครับ EP นี้ลุงน้ำตาลจะเป็นพาเที่ยวนะครับ จะมาพาเพื่อนๆเที่ยว ก็ จาก EP ก่อนนะครับ ไปไหว้พระธาตุพนมนะครับ ก็อยู่ที่ นครพนมก็กลับมาที่ มุกดาหารนะครับ วันนี้ลุงน้ำตาลจะทำคลิปสั้นๆ เพื่อจะพาเพื่อนๆไปเที่ยว จุดชมวิวของสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2นะครับ ที่ เนี่ยมุกดาหาร ก็อีกไม่ไกลนะครับ ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็น จุด สะพานมิตรภาพไทยลาวแล้วนะครับ ซึ่งเป็นแห่งที่2ของประเทศไทยนะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดนะลุงน้ำตาลคิดว่ามีประมาณ 6-7 แห่งแล้วนะครับ
เลี้ยวขวาไปยังทางหลวงชนบท วห
น่าจะมีประมาณ 6-7 แห่งแล้วนะ
ไปเข้าสู่
สะพานมิตรภาพเนี่ย
หลัก
ก็จะมีที่ถ้าจำไม่ผิดมี
3
ที่หนึ่งคือ หนองคาย
ต่อไปบน
ที่สองที่นี่มุกดาหาร นครพนมมีไหมมีสะพานมิตรภาพไหม
มีนะมีนะ
นครพนมก็มี แล้วก็น่านก็มี แล้วก็ ทางฝั่งไหนอะ ตอนนี้มีประมาณ6สะพานนะครับ ถ้าจำไม่ผิด6น่าจะ6สะพานมิตรภาพนะครับ ไทยลาวเนี่ย ก็ข้างหน้าก็จะมีตลาดอินโดจีนด้วยนะครับฮะ เดี๋ยวถ้าตลาดอินโดจีนเขาก็ต้องอยู่นี่กันดิ ถูกไหม เดี๋ยว พอดีขบวนกฐินที่มาแห่กันที่นี่ก็อยู่ตลาดอินโดจีนนะครับ เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะลองโทรหาก่อน น่าจะอยู่ที่ตลาดนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ลุงน้ำตาลก็มาอยู่ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2นะครับ ก็ นี่นะครับให้เพื่อนๆดู ฝั่งโน้นก็เป็นฝั่งสวรรณเขตนะครับ นี่แม่น้ำโขง เมื่อกี้ก็ไปที่ พระธาตุพนมนะครับ นครพนมมา อันนี้ก็มาชมแม่น้ำโขงฝั่งมุกดาหารนะครับ นี่นะครับ แม่น้ำโขงช่วงนี้น่าจะกว้างกว่าทางนครพนมนะครับ นี่นะครับก็มีรถสัญจรข้ามมาจากฝั่งโน้น เป็นรถพวก ขนสินค้าขนของนะครับ ด้านล่างก็มี แพมีเรือให้เช่านะครับ เนี่ยเป็นเรือให้เช่า แล้วก็ โน่นนะนครพนมน่าจะอยู่โซนด้านโน้น ก็ด้านข้างนี้นะครับ ก็จะมีร้านอาหาร น่าจะเปิดตอนเย็นนะครับ น่าจะเปิดกันตอนเย็น ก็วิวดีนะครับ วิวสวยเนี่ย มีไฟกินรี ตรงนี้เป็นไฟพญานาค ก็ถ้าเป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆนี่น่าจะ บรรยากาศดีมาก ก็ EP นี้นี่ลุงน้ำตาลพาเพื่อนๆมาดูนะครับ สั้นๆแค่นี้เอง แค่มาดูบรรยากาศสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2นะครับ ก็เดี๋ยวจะตามไปหา คณะกฐินนะครับ ที่ ไม่รู้ว่ายังอยู่ที่ตลาดอินโดจีนหรือเปล่า ไปแล้วมาเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ